พี่บอส
ว่า
โหพี่ทำไมไม่เล่น ARK
จุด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  กูก็อยากเล่นอะนะ
ARK ง่ะขีดศูนย์ขีดรอดูโห
รู้
เด็กเรียกร้องเยอะแยะ
ก็กูก็อยากเล่นอะนะ แต่จุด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 
จุดพ่องศูนย์ขีดเล่นเลย
พองเล่นได้ไง
เอาทำไมเล่า
คอมไง ถ้าเล่นได้ก็ต้องซื้อคอมใหม่
ซื้อไม่เลยอยากดูฮ่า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  จัดมาขีดศูนย์ขีด
ซื้อคอมใหม่มา cast ARK เนี่ยนะ
ขีดศูนย์ขีด อยากดูไงโห
มึงเอาตีนคิดเหรอวะ
ฮ่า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 ใช้หัวนิ้วโป้เท้าคิด
ซื้อคอม 60,000 70,000 นี่นะ
ขีดจุดจุดขีดเอาแน่เพื่อคนดู ผมรู้พี่ทำได้ ต้องการดูอาร์กกกกก
หาเรื่องให้กูเสียตังค์กูว่าจะซื้อคอมใหม่พอดี
ฮ่าฮ่าเยี่ยม
จะได้เอามา cast เกมอื่นกับมึงด้วย
อีก3ขีดจัดไปนี่แหละที่ผมต้องการ
อย่าเล่น ARK กูว่าเราต้องหาเกมอื่นเล่นด้วยกันต่อดีกว่า
ขีดจุดจุดขีดสบายผมรู้อี
จุดจุดจุดซื้อคอมมาแล้วเจอกัน DKS เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่เกม ARK อยู่กับผมโบจาก Steep Family นะครับวันนี้เราเล่นเกม Ark Survival นะครับผมนะฮะอันนี้ part แรกเลยนะ มาครับก็ อย่างแรกเลยนะเก็บเบอร์รี่แป๊บหนึ่งนะครับเก็บเบอร์รี่ก่อนนะ ของในตัวเรามีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำเตียงนะครับเตียงมีไหม เตียงเอาเตียงอยู่ไหน วันนี้เราจะมาทำเตียงนะครับต้องเอาเตียงให้ได้นะ เนาะทำเตียงนอนทำบ้านนะครับ นะก่อนจะเล่นเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราต้อง ทำนู่นทำนี่ก่อนนะครับจะบอกเลยว่า เขาเล่นกันมาเป็นเดือนแล้วแล้วผมเพิ่งเล่นโอ้พระเจ้านะทำไมพี่ไม่เพิ่งมาเล่นเกมนี้บอกเลยว่าคอมไม่ไหวนะครับผมมาเล่นเกมนี้ครั้งแรกคือผมถอยซื้อคอมใหม่ทั้งเครื่องนะครับผมโอ้โหแบบเอ้าจะบอกทำไมอะไรเงี้ยโอ้คือก็คือจะบอกว่ามันเล่นไม่ได้เพราะอย่างนี้ไงนะครับเพราะที่แบบ ก็เพราะอย่างเงี้ยมันเล่นไม่ได้ไง โอ้โหเจ็บอีกแล้วนึง ก็มันเล่นไม่ได้ก็เพราะอย่างเงี้ย ก็เพราะคอมมันไม่แรง ปึ๊บไปดูตรงที่เก็บของแป๊บนะครับ อุ้ยผมเล่นนานมากเกมนี้บอกตรงว่าเล่นนานเล่นนานกว่าจะได้เตียงกว่าจะได้อะไรนานมาก นะครับ เราจะทำเฮ้ยดิวโดเฮ้ยโดโดบัตโดโดดิวโดน้ำมันน้ำส้มดิวโด ดิวโด5 บาทอะรู้จักไหมน้ำส้มอะฮะ โอเคเอาเนื้อฮะเอาหนังโอเค เราเพิ่งมาเล่นก็ผมเพิ่งมาเล่นนะผมก็อยากหูถามผมอยากเล่นก่อนไหมผมโคตรอยากจะเล่นพร้อมๆกับคนที่เขาเริ่มกันเลยนะครับบอกตรงแล้วแบบมันทำไม่ได้ นะเราก็เล่นแค่นี้แหละนะครับ เริ่มตอนไหนเอาเท่านั้นนะครับ เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ มา อย่างแรกเลยเราต้องไปหากล่องเราให้เจอก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอตรงกล่องเฮ้ยตรงนี้เป็นกล่องปะ ผมจำทางไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอตอนหากล่องเดียวครับหากล่องผมตัดได้ไหมเนี่ยตัดได้วะโอ้ตัดเลยนี่เอาไม้ไปเกะกะ รู้สึกว่าตอนนี้เหนื่อยนะครับน้ำเหลือครึ่งนึงแล้วนะโอเคลงมากินน้ำหน่อย โอเคเดี๋ยวไปหากล่องกันนะครับ เอาละครับเราก็เจอกล่องแล้วนะครับโอเค ของในกล่องเรามี นะครับเนื้อ24ชิ้นนะครับโอเคเราต้องการเนื้อ ไอ้หนังเนี่ยครับต้องการทั้งหมดเท่าไหร่นะมาเรามาดูกันดีกว่านะครับเราต้องทำเตียงให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราจะไปอยู่ในป่าใหญ่กัน หาเนื้อทั้งหมด40ชิ้นนะครับผมโอเคตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้ก็มี29นะ หาอีกประมาณนะครับ11อัน เราต้องทำอะไร11อันนี้ธนูเราจะใช้ธนูเหรอก็โหดไป ธนูยังทำไม่ได้นะครับเราเพิ่งเริ่ม part แรกมันจะอะไรได้อะไรขนาดนั้น นะครับก่อนจะเล่นเราต้องก่อนจะเริ่ม เราเล่นอยู่นะก่อนจะเริ่มมันต้องเผาเผาก่อนนะโอเคเราต้องเอาเนื้อครับรอเนื้อก่อน จะฆ่าโดโด้ใช่ไหม นะครับเป็นเรื่องจับไดโนเสาร์นะครับโอเคเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง เราปิดไฟทำไมเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ก่อน เอา อาหารนะครับยัดลงไปโอเค นี่ไฟเบอร์นะครับเพราะว่าไฟเบอร์ที่สำคัญมากนะครับในเกม ผมว่าของทุกอย่างก็สำคัญหมดเลยนะครับตอนนี้เราต้องรอก่อน รอให้อาหารสุกรอให้อาหารสุก วิธีการจับไดโนเสาร์ผมก็ยังไม่รู้อะไรสมากมายนะครับ โอเค part แรกคือก็เล่นอะไรไม่เป็นนะครับก็วนๆหาแต่เนื้อเนื้อเนื้อหาแต่หนังหนังหนังนะครับเพื่อจะเอามา craft เป็นเตียงให้ได้ นะครับโอเค เอาละครับเราก็พร้อมที่จะนะครับที่จะ สร้างเตียงแล้วนะครับโอ้โหผมแม่งจะได้เตียงแม่ง ยากมากนะครับอันนี้ไม่มีอาหารเลยอาหารเราหมดแล้วนะครับเราก็โอเค ไม่เป็นไร เราเก็บของหมดเลย take all เลยโอเคครับ นะฮะเรา มีไข่หนึ่งใบเขาว่าไข่ที่ทำอะไรไม่ได้ต้องไว้กินโอ้โหแย่มากนึกว่าไปฟักได้เรานี่นะโอเคเราสร้างเตียงให้แล้วเว้ย นะครับเตียง เตียงจ๋า เย้เตียง ขาดว่ะขาดไม้นะ ขาดกิ่งไม้นะ โอเค มาครับไปเอากิ่งไม้ก่อน เอากิ่งไม้ครบครับกิ่งไม้นะฮะ2 อันแล้วนะ วูดไงนะฮะ ได้4แล้ว แหมเราจะไปอยู่ที่ไหนต้องระวังตายด้วยนะครับ นะต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับเข้าป่านี่อันตราย เราจะไปอยู่ตรงไหนกันดีนะครับคิดก่อน ผมว่ากลัวตายมากนะครับ สร้างได้ยังโอเคได้เตียงแล้วครับมา นี่แหละครับ คือสุดคุ้มผมพลังของเรา โอเคต้นกล้วยเบอร์รี่ใช่ไหมเต็มของเต็ม อาหารไม่มีว่ะ ต้องหาอะไรกินแถวนี้ให้ได้นะครับเขาบอกกินไข่ได้ โอ้โห ยูโดเอ้ยโดโด โอเคครับได้เนื้อแล้วดีมากโอ้โหได้เนื้อต้อง3 อันน่ากินแล้วเผาก่อนออกเดินทาง ตอนนี้เราไม่มีเพื่อนไงเราไม่สามารถคุยอะไรกับใครเขาได้นะครับ เราต้องรอเรามีเพื่อนก่อนนะฮะโอเค เราไปคราฟไอ้อะไรลงอะไรรอเลยไหมนะ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านแล้วทั้งที ก็คราฟของลอยแล้วกันนะครับ เอ้ยกางเกงรองเท้าไม่มีเอาให้ครบเอาให้ครบ มาทั้งทีแล้วเอาให้ครบเลย โอเคครับครับ ถุงน้ำตักน้ำหน่อยเราออกเดินป่า โอเคกางเกงใส่เสื้อใส่ดูเป็นผู้เป็นคนหน่อย นะจ๊ะใส่หมวกเหลือปุกน้ำครับ โอเคปุกน้ำใส่ยังไงครับต้อง โอเค โอเคครับน้ำน่าจะมีแหละ นะไม่รู้ใส่น้ำยังไง แต่น้ำก็น่าจะ น้ำ มันจะใส่น้ำอ่ะ โอเค อ๋อ โอเคใส่น้ำได้ครับ คือมันใส่น้ำเต็มตอนไหนเรายังไม่รู้เลยฮะไหนลองกินเนี่ย โอเค โอเค ดีมากมันก็พกน้ำไปเยอะอ่ะ โอเคเรามีน้ำแล้วครับ โหรู้สึกตัวเองหนาว หนาวมากเลย โอเคเก็บของกินเนื้อครับ อันนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีอะไรที่ต้องเอาไปแล้วนะครับของหมดแล้วโอเคเอาเตียงออกมา เฮ้ย ก่อนไปนู่นเราต้องมีอะไรแบบ ประทังสัตว์ร้ายนะครับ คาไปด้วย นะ กลัวเอาจริงกลัวมาก เอาขวานไปกันหนึ่ง โอเคประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวไว้นี่ มา โอเคครับไปออกเดินทางกันดีกว่า เราต้องไปทางไหนกันดี โอ้โหมีคลี่ เราต้องระวังมากๆเลยครับ โอ้โหคือมันในป่าผมกลัวมันมี ต้องเข้าใจอ่ะมันแบบมีคิงคองมีคิงคองคิงคองได้เหรอ โอ้โหเห็นแล้วเนี่ย ระวัง raptor ด้วยนะครับระวังไดโนเสาร์นะครับ โอเคเก็บเขาบอกให้เก็บนี่นะครับเอาไปทำอย่างอื่นได้ไม่รู้จริงหรือเปล่าเก็บไว้นะฮะ โหเหนื่อยมาก stamina หมด โอเคพลังงานนั่นเอง ต้องระวังอ่ะ ต้องเข้าป่าเขาว่าต้องอยู่ใกล้ๆกับริมน้ำนะครับเผื่อแบบเดี๋ยวเราออกมาหาน้ำยากไง มาโว้ เฮ้ย กลัวเข้าไปใกล้ๆแล้วตายครับ คือผมไม่ได้วางเตียงเลยนะ ฉันไม่ตายหรอก <laughs> ไม่ตายง่ายๆหรอก โหนี่ใกล้น้ำมากครับ ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์กินพืชอ่ะ มันมีไดโนเสาร์กินพืชอะครับ เฮ้ยไม่อยากอยู่แถวนี้เลย อยากอยู่ที่แบบมันโหดๆนะครับ แหม ยากโอ๊ยผึ้งว่ะ อันตรายมาก โอ้โหโอ้โหนี่ไงที่ผมกลัวที่สุดที่ผมกลัวที่สุดการเข้าป่านี่ไงที่ผมกลัวที่สุด ที่ผมกลัวที่สุดในการเข้าป่า เนี่ยแหละครับที่ผมกลัวที่สุด กลัวมากด้วย กลัวเข้าป่าโดนพวกนี้ตีตาย ไปอยู่ข้างบนนั้นดีไหมบนไอ้บน ลงน้ำก็กลัว โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โห โอ้โห ขึ้นมาจะเจออะไรอีกไหม เฮ้ย คิดว่าเจออะไรอีก เฮ้ย raptor ว่ะ โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตาย มี raptor งั้นอ่ะ อยู่แถวไหนดีแถวนี้แหละมั้ง ดีไหม โอเคผมว่าเราอยู่แถวนี้แหละนะครับ วางไหนดี วางไหนดี โอ้โหวางไหนก็วางเหอะเร็ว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 โอ้โอ้ ปีนของกลับมา เร็ว โอ้ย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 ทำไมยังเป็นเตียงอยู่อะ ไม่วางไม่วาง ที่ใหม่ก็ได้วะ อันตรายมากว่ะอันตรายมากครับท่านผู้ชม ผมนี่กลัวเลยฮะ นะ เอาจริงๆนะให้ติดตามผมแรกๆนะครับโหเขารู้ว่าผมพูดตะฮะนะครับตอนผมติดตามแรกๆนะฮะ ยุดบุกเบิกเลยนะครับ ผมนี่จะพูดตะฮะทุกคำนะครับไม่มีหยาบเลย จริงๆนะ เฮ้ยกลัวว่ะ ที่ไหนสักแห่งที่ไหนสักแห่งเร็ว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  เนี่ยโล่งว่ะ โล่งตรงไหนวะต้องเสี่ยงสู้ตัวนี้ไหม มา มามา ตีให้ตกตีให้ตก มันไม่กัดเรามันก็กัดเราอยู่ดีมันก็กัดเราอยู่ดีมันก็กัดเราอยู่ดี มันก็กัดเราอยู่ดี โอเคผมอยู่งี้แหละนะครับ จริงๆนะ โอ้โห โอ้โห มันเยอะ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 จังวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้โหโอ้ โอ้เยอะว่ะ มาทำไมเมื่อกี้ฆ่าเพื่อนมันมั้ง หรือว่าอยู่ใกล้รังมันวะ ผมว่าเรารีบเถอะ นะ รีบดีกว่าครับ โอเคเตียง โอเคนอน นี่คือเราสร้างเตียงเราจะตายที่นี่ใช่ไหมโอเค โอเคครับเราอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค โอ้ยกลัว กลัวมากๆนะครับเดี๋ยวเรารอเช้ากันดีกว่านะครับ โอเคเช้าทำอะไรดีเช้าเราทำอะไรทำบ้านดิ ถามไม่ทำบ้านทำบ้าน วันนี้เราจะมาทำบ้านเราบอกแล้วนะครับต้องหาอะไรเพิ่มวะโอ้โหกิ่งไม้นะครับโอเคไปหากิ่งไม้กันดีกว่านะครับไม้ใหญ่ๆแหละนะ แต่แม่งเสี่ยงเฮ้ยอาหารหมดโอเคกินรัวๆแหมยากบอกเลยชีวิตรอดยากมากแต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมมาช้านะครับผมอาจจะ cast ช้าแต่ตัวอะไรวิ่งวะแต่ผมก็จะ cast ตามให้ทันคนอื่นเขานะครับผมอาจจะ cast ช้าเป็นเดือน2เดือนเลยนะเว้ยแต่ผมก็จะพยายามตามคนอื่นให้ทันนะครับก็อย่าลืมติดตามไอ้เจ้า Ark Survival Evolved ให้ได้นะครับก็ติดตามอยู่ถูกปะนะครับทุกคนก็ติดตามมันอยู่นะครับผมพยายามจะรีบรีบอัพนะครับแล้วก็จะรีบทำให้คนดูตามคนอื่นได้ทันนะครับผม เดี๋ยวทีนี้เชื่อไหมผมว่าเดี๋ยวต้นไม้หมดไม่เหลือ เราเหนื่อยครับ ตอนนี้มีสัตว์อยู่2ตัวผมอยากได้กอริลลามากนะครับ โอ้เป็นดูเป็นบ้านแล้วครับ เราจะตัดไม้ลึกนะครับตรงนี้จะเก็บไว้นะครับเอาไว้แบบบังแดดไดโนเสาร์อะไรเงี้ยไดโนเสาร์โดนแดดเรียไม่ดีไม่ดีโอเคเดี๋ยวเราไปเจอตอนที่เราตัดไม้เยอะๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนนั้นดีกว่านะครับกลัวเสียเวลาไง เอาละครับเราก็สร้างกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเสียเวลาระวังประตูก่อนดีกว่านะครับโอเคประตู1อัน2อันนะครับ เอาวางที่กันบ้านกันดีกว่าโอเค จริงๆผมอยากทำบ้านให้มันโล่งนะครับแต่ผมกลัวแบบโอ้โหจะมีอะไรแบบแม่งเข้ามาในบ้าน ฉะนั้นกันก่อนดีกว่านะครับโอเคประมาณนี้ยังดีนะครับโอเค ผมอยากได้บ้านประมาณนี้มานานแล้วนะ แบบข้างบนเปิดโล่งๆนี่แหละนะ สร้างชั้นหนึ่งก็ยังดีอะโอเคครับเอาเท่านี้แหละนะประมาณนี้แหละบ้านเรา นะไม่ต้องใหญ่โตนะครับประมาณนี้แหละนะฮะสุดยอดแล้วนะโอ้โหเอาของเก็บครับเรายังเหลือของอีกเยอะเลยนะครับโอเคเอาของที่ไม่ใช้ก็เก็บลงไปนะครับเนื้อนงเนื้อเน่าเก็บไปเผื่อได้ใช้ นะตอนนี้รู้สึกว่าหิวอาหาร โอเคเก็บของก่อนนะเดี๋ยวจะตายว่ะเฮ้ยหิวอาหารจะตายแล้วว่ะ ไม่ต้องเอาหินมาหินมาหินต้องใช้หินต้องใช้เร็ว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 โอ้โคตรเป็นใจเลย ไม้หมดโอ้โห โอ้ยหัวใจเต้นตึกตักตึกตักแล้ว ลงไปตายไหมเฮ้อเอาละไม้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 ด่วนไม้ด่วน แล้วโอ้โหแม่งโคตรเป็นใจเลยโอ้โห เร็ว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 เบอร์รี่อยู่ไหนวะเบอร์รี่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 กินก่อน เบอร์รี่เบอร์รี่อะไรก็ได้อะเบอร์รี่อะไรก็ได้อะกินอันไหนเบอร์รี่กินได้ไหมโอ้ไม่รู้สีไหนกินได้วะเอาคน โอ้โหไป craft ของอีก บัดซบเอ้ย ไม่ ตายหมดอาหาร โอ้โห โอ้ยเอาไม้มา ไม่ โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆตายเพราะอดอาหารมัวทำบ้าน เอาของเราคืนมานาย โอเคทำเตาเผาได้แล้วครับบ่ะเดินไปทำไป แม่งคานอ่ะดูดิใช้คำว่าคานเถอะมันเดินหรือคานโอ้โห slow life ชีวิตแบบเรียบๆโอ้โหโดดไม่ได้ครับหนักเกินโอ้โห สุดยอดพระเจ้า พระเจ้า พี่ครับทำไมถึงเดินช้าครับก็ของมันเต็มมันห้อง รถมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะมันเลยเดินช้า ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับโอเคมา หวังว่าบ้านมันจะคงไม่ไหม้ถ้าวางอย่างนี้นะผมกลัวแบบ ไอ้ห่าทำไปแล้วบ้านไหม้นะครับโอเคไม้4อันเนื้อ5ชิ้นโอเคครับบ้านก็สว่างแล้วแค่นี้แหละโอเคเอาของไปเก็บกันน้ำหนักเยอะมากหนักเกินหนักอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรให้เบาได้ไหมอ่ะ นะครับหินเนี่ยไอตัวนี้หน้าตัวหนักเลยนะน่าจะเป็นตัวหนักเลยเบอร์รี่เก็บไว้นี่ก่อนนะครับโอเคแล้วก็กินอาหารกันดีกว่า เอาดับไฟอีก โอ้โหไม้หมดพอดีนะครับ โอเคกินอาหารกันเอาละครับผมว่า part นี้ก็เพียงพอเท่านี้เนี่ยนะครับก็โอเคเดี๋ยว part หน้านะครับเราจะมาล่าไดโนเสาร์กันนะครับโอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามคลิปใหม่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับติดตามไปทุกวันเลยนะครับช่องนี้นะครับบอกเลยนะครับโอเคเราเริ่ม cast ARK แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม cast เกมใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะซื้อคอมใหม่แล้วนะครับเราก็จะไปลุยใน part หน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ